Facebook เข้าไม่ได้ ติดปัญหายืนยันตัวตนสองขั้นตอน ทำยังไง เดี๋ยวครูฝนพาไปดูค่ะ วันนี้นะคะ Facebook ของครูฝนค่ะ ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็ เข้าไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าต้องยืนยันตัวตนสองขั้นตอนนะคะ แล้วถึงจะสามารถเข้าใช้งานได้ แล้วปรากฏว่าครูฝนก็เข้าจากมือถือค่ะ เข้าจากมือถือปกติเนาะ เพราะฝนใช้แต่มือถือไม่ค่อยได้ใช้จาก คอมนะคะ ไม่ได้เข้าไปในคอมเลยนะคะ ใช้แต่มือถืออย่างเดียวเลย แต่ปรากฏว่าวันนี้เข้าไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ได้ แก้ก็ไม่ได้ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา ก่อนที่จะ ไปแก้ไขนะคะ ก็ครูฝนก็เข้าจากหน้า Facebook เนาะ ก็คือลองหลายครั้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ลบบัญชงลบบัญชีออกหมดเลยนะคะ ก็ เริ่มใหม่นะคะ อ่า ไปนะคะ เขาบอกว่ายืนยันตัวตนของคุณนะคะ หากต้องการเข้าสู่ระบบ Facebook ของคุณ คุณจำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนของคุณก่อนนะคะ เริ่มต้นใช้งานค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ มันก็มุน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 นะคะ แล้วก็บอกว่าหากต้องการดำเนินการต่อให้เปิดการยืนยันตัวตนสองชั้นนะคะ กดเข้าไปกลายเป็นการเชื่อมต่อขาดหาย แล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ทำยังไงก็ไม่ได้นะคะ การเชื่อมต่อขาดหายอยู่อย่างนี้แหละนะคะ เอาทำยังไงก็แบบเครียดเลยค่ะ ครูฝนนี่เครียดเลยนะคะ ตายแล้วฉันโดนแฮ็กหรือเปล่านู่นนะคะ ก็ไป search หาวิธีการเยอะแยะมากมาย ไม่มีวิธีการที่ตอบโจทย์นะคะ อ่ะ งั้นเราก็ไปลองกันเข้าที่เว็บเบราว์เซอร์ค่ะ
อ่ะ เรามาดูวิธีแก้นะคะ คือครูฝนลองหลายรอบแล้วนะคะ เราไม่สามารถแก้ใน มือถือได้ค่ะ ต้องมาแก้ในเบราว์เซอร์นะคะ ในในคอมเนาะ ในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ อันนี้ก็ เข้าไปใน Facebook ค่ะ ก็คือตอนนี้ครูฝนเข้า Facebook ไม่ได้นะคะ มันก็โดนถอดออกมาเลยนะคะ ปกติมันจะเข้าค้าง เครื่องมันจะเข้าค้างอยู่นะคะ แต่ปรากฏว่า มันเข้าไม่ได้นะคะ ก็มันก็จะค้างอยู่ด้านนอกนะคะ พอเข้าไปมันก็จะออกมาหน้าตาเหมือนที่มันขึ้นที่มือถือเลยค่ะ บอกให้บอกว่าถ้าหากต้องดำเนินการต่อให้เปิดการยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนนะคะ ก็กดเริ่มต้นใช้งานเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะ มันก็จะมีให้เลือกค่ะ จริงๆมันมีสามวิธีนะคะ แต่มันแต่มันเหมือน enable อยู่แค่ตัวเดียวนะคะ คือใช้แอปการยืนยันตัวตนนะคะ เนี่ยใช้ข้อความ เอส เอ็ม เอส เนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นไม่ enable นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าถ้าจะใช้ยืนยันสองขั้นตอนเนี่ยไม่สามารถใช้การวิธีการรับรหัสยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส ได้นะคะ ส่วนคีย์รักษาความปลอดภัยก็ ไม่ active นะคะ ใช้ ก็เลยมีตัวนี้ค่ะ ใช้แอป ตัวนี้น่าจะโอเคที่สุดนะคะ ก็เลือกใช้แอปการยืนยันตัวตนเลยค่ะ
อ่า ทีนี้มันบอกว่า ให้ตั้งค่าผ่านแอปยืนยันตัวตนของบุคคลที่สามนะคะ โปรดใช้แอปยืนยันตัวตนเช่น Duo หรือ Google Authenticator หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ ซึ่งปกติของครูฝนก็จะมี ที่ต้องใช้ยืนยันสองตัว สองขั้นตอนอยู่แล้วนะคะ ก็คือใช้แอปไอ้ Google Authenticator อยู่แล้วนะคะอ่ะอันนี้คือ แอป ตัวนี้นะคะ Authenticator นะคะ แอปก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็เปิดขึ้นมาเลยค่ะ Authenticator นะคะ แล้วก็ กดนี่ค่ะ เราจะแอดเข้าไปเนาะ สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ตืด ขณะใช้แอปนะคะ ก็สแกนโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้รหัสมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดำเนินการต่อนะคะ ก็ป้อนรหัสค่ะ ป้อนรหัสเมื่อกี้นะคะ ตืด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 ใส่รหัสไปนะคะ สี่ตืดอ่า ดำเนินการต่อนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเข้าได้แล้วนะคะ สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะคะ ได้ Facebook คืนมาแล้วนะคะ โอ้โห เกือบตายนะคะ โอเคค่ะ แตนแตน อ่ะ สำหรับรหัสความปลอดภัยนะคะ จะเป็นแบบแรนดอมนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะไม่เหมือนเดิมนะคะ เข้าทีหนึ่งก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะคะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ใครมีปัญหาอะไรหรืออยากสอบถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ ครูฝน Online Expert สวัสดีค่ะ